พระเอกชื่อดังสุดปัง เปิดธุรกิจได้ 1 ปีติดท็อป 10 ค้นชื่อบริษัท อีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตชื่อดังอย่างมิว ศุภศิษฏ์ ซึ่งหนุ่มมิวนั้นเดินเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 18 ปี มีผลงานโดดเด่นจำนวนมากทั้งโฆษณา ถ่ายแบบและมิวสิกวิดีโอ เล่นหนังสั้นและซีรีส์ จนเป็นที่รักที่ชื่นชอบและมีแฟนคลับติดตามทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งนอกจากหนุ่มมิวจะมีบทบาทเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงแล้ว ยังพบว่าหนุ่มมิวนั้นเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท มิว ศุภศิษฏ์สตูดิโอจำกัดอีกด้วย เริ่มจดทะเบียนเมื่อปีที่แล้ว 27 มีนาคม 2563 ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท และความปังไปกว่านั้นก็คือ บริษัทของมิวติดอันดับ 4 ใน 10 บริษัทที่มีการค้นหามากที่สุด และในแต่ละวันมีผู้ค้นหาบริษัทหนุ่มมิวหลักร้อย และพบจำนวนยอดค้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันอีกด้วย เรียกได้ว่างานปังมีผู้ติดตามจำนวนมาก และเป็นที่จับตามองจะฉายแววหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงด้วยนะคะเนี่ย